รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคหาเสียงนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะพร้อมกับมีการขอคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครแต่ละท่านนะคะยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ นายนิพนธ์บุญญามณีค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเปิดตัวผู้สมัคร โดยทางด้านนายสมยศพลายด้วงผู้สมัครสสเขตสามพรรคประชาธิปัตย์เป็นเวทีแรกในการเริ่มหาเสียงอย่างเป็นทางการท่ามกลางคลื่นมหาชนนะคะคนรักประชาธิปัตย์ที่ไปรับฟังแนวนโยบายในการหาเสียงอย่างเนืองแน่นที่บริเวณศูนย์เรียนรู้เกษตรชุมชนบ้านไร่ตำบลบ้านไร่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งคุณสมยศพลายด้วงหนึ่งในคณะทำงานของนายนิพนธ์บุญยมณีซึ่งเป็นบุคคลที่บอกว่าคร่ำวอดอยู่ในแวดวงการเมืองกว่า ยี่สิบ ปีกับประสบการณ์ในฐานะคณะทำงานทางการเมือง บอกว่าตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาลงพื้นที่ไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดทำให้เข้าใจปัญหาของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงและบอกว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับประชาชนในงานเทศกาลต่างๆตลอดมาไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานท้องถิ่น ซึ่งสำหรับนายสมยศพลายด้วงนะคะเป็นผู้สมัครสสเขตสามพรรคประชาธิปัตย์คนในพื้นที่จะรู้จักกันดีนะคะและก็เรียกกันติดปากว่าโกถึกซึ่งว่าที่ผ่านมานะคะคุณนิพนธ์บอกว่าโกถึกเนี่ยเป็นคนที่ทำงานร่วมคิดร่วมทำและก็ร่วมพัฒนาท้องถิ่นมาโดยตลอดรวมไปถึงการแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องด้วยสโลแกนที่ว่าต้องรู้จักแล้วจะรักเอง และในครั้งนี้นะคะทางด้านของนายโกถึกเองนะคะก็สวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์ขันอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนในเขตเลือกตั้งที่สามแล้วก็บอกว่าหลังจากที่ตัวเองทำการเมืองโดยอยู่เบื้องหลังมาแล้วทั้งสสอบจและก็เทศบาลจึงมีประสบการณ์ในทางการเมืองและก็ทราบปัญหาของประชาชนในท้องถิ่นมาโดยตลอด ประกอบกับด้วยความพร้อมทางด้านวัยวุฒิและก็คุณวุฒิค่ะแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ให้เป็นตัวแทนลงสมัครในนามพรรคด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าและก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งคุณนิพนธ์ก็กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงมาช่วยหาคะแนนเสียงให้กับนายสมยศพลายด้วงหรือว่าโกถึกแล้วก็ขอให้มั่นใจได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์นะคะไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจดังนั้นนะคะการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยจึงขอฝากโกถึกนะคะซึ่งเป็นผู้สมัครเขตสามเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่านอกจากนี้ก็มีการฝากนะคะเรื่องของบัญชีรายชื่อพรรคหมายเลขยี่สิบหกนะคะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยทางตัวเองแล้วก็แกนนำของพรรคก็จะมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะในเขตต่างๆเพื่อไปขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนค่ะ